สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการมวยไทย7สีครับประจำวันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคม 2568 จากสนามมวยช่อง7สีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง7นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมนพการสิทธิเพชรฉลูกันครับพบกับเดชยดิษสอเดชดำรงพิกัด 102 ปอนด์คู่ที่2ครับเสมอสิงห์เพชรเกียรติเพชรครับพบกับฟ้ามงคลสอโชคมีชัยพิกัด 125 ปอนด์คู่ที่3คู่รองครับจอมโหด JP Power ครับพบกับเพชรแสนสุขโชติบางแสนพิกัด 122 ปอนด์และคู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่น 135 ปอนด์ช่อง7ครับซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับพบกับสมิงเดชบางมัดคลองตันพิกัด 135 ปอนด์นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ารายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพักยก24ครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้ครับที่ @pak24 นะครับต้องมีแอดนำหน้านะครับตามด้วย pak24 นะครับก็ขอฝากด้วยครับสำหรับพักยก24นะครับแต่บอลครับมาดูกันที่คู่ที่1เลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมนพระการสิทธิเพชรฉลูกันนะครับพบกับเดชยดิษสอเดชดำรงพิกัด102 ปอนด์นะครับมุมแดงครับมนพระการสิทธิเพชรฉลูกันครับมนพระการตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวครับประเภทเตะขวาต่อยขวานะครับสายหน้าออกได้แม่นได้ดีนะดักทีบดักแทงอาวุธจัดจ้านรวดเร็วครับหลักเหลี่ยม IQ มวยดีนะครับล่าสุดก็ไปข้ามศึกนะครับไปชกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับก็ไปแพ้กับเจ้าชิคระมานะครับซ้อมที่ค่ายมวยเด็ดรัฐนะครับก็มีอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อพี่หลวงคนเดิมนะครับดูแลการฟิตซ้อมอยู่นะครับเป็นมวยฝีมือดีครับถือว่าเป็นมวยดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากนะครับสำหรับทางของเจ้ามนพการนะครับ3ฟอร์มหลังครับมีแพ้คะแนนทีมพระเบกคอมแพคที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับชนะคะแนนทีมพระเบกคอมแพคที่สนามมวยช่องเจ็ดสีล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับชิคระเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่9ตุลาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้103 ปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงครับเดชยฤทธิ์ตัวนี้ก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่องมวยขวานะครับเป็นมวยเปิดเกมครับประเภทเตะขวาต่อยขวาวงในปล้ำตีแข็งแกร่งครับประเภทฝีมือได้เข่าได้กล้าแลกกล้าบวกเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงเลยนะครับก็เป็นลูกชายของเดชดำรงสออำนวยสิริโชคนะครับถือว่าเป็นมวยสายเลือดดีเลยนะครับก็เคยมาชกที่ช่อง7ไว้แล้วนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้นกยก3พันโทพีเคแสนชัยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับชนะคะแนนศิลาชัยดาบชันกองปราบที่สนามมวยช่องเจ็ดสีล่าสุดครับชนะคะแนนยอดอัจฉริยะท็อปแพรรี่ยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่25ตุลาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้102 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็เป็นมวยดาวรุ่งครับพิกัด102 ปอนด์ครับเก่งเจอเก่งเลยนะครับมวยคนละทรงเลยนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยม IQ มวยครับแน่นอนครับอยู่ที่เจ้ามนพระการนะครับประเภทมวยเข่าแข็งแรงขยันเดินขยันเปิดเกมหน้าเสือดีครับแน่นอนครับอยู่ที่เดชจริตนะครับมวยคนละทรงเลยนะครับ มวยคนนี้ครับส่วนตัวนี้ผมออกชอบไปที่มวยฝีมือนะครับออกชอบไปที่มนพระการสิทธิ์เพชรฉลูกันครับฝีมือดูได้เปรียบนะครับตั้งรับจับทางเตะพับเตะคานะครับวงไหนก็มีลูกขวางแทงสู้นะครับที่ต่อที่ดูเก๋ากว่านะครับการผัดมวยในช่วงหลังก็ถือว่าดีกว่าด้วยนะครับชอบที่มนพระการสิทธิ์เพชรฉลูกันครับเก๋ากว่านะครับวันนี้ครับจะเอาชนะเดชดิษสอเดชดำรงไปได้นะครับสำหรับผู้เปิดหัวรายการครับ102 ปอนด์ครับออกชอบไปที่มนพระการนะครับ คู่ที่2ครับเป็นเสมอสิงห์เพชรเกียรติเพชรครับพบกับฟ้ามงคลสอโชคมีชัยพิกัด125 ปอนด์นะครับมุมแดงครับเสมอสิงห์เพชรเกียรติเพชรครับหรือว่าเจ้าเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังครับเสมอสิงห์นี่ก็เป็นมวยรุ่นพี่นะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวานะประเภทเตะขวาต่อยขวาเตะต่อยแรงศอกสับศอกฟันอันตรายครับวงไหนก็มีไล่แขนแทงสู้อาวุธหลากหลายนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มสดมากนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยเกียรติเพชรเป็นมวยคนจัดนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนเพตตี้สอวงอมรที่สนามมวยช่องเจ็ดสีครับชนะน็อกยก4ทองพยัคฆ์สิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนที่จังหวัดกำแพงเพชรล่าสุดครับชนะคะแนน F35 ราชานนท์ที่สนามมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่19ตุลาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้122 ปอนด์นะครับส่วนคู่โชครับเป็นฟ้ามงคลสอโชคมีชัยครับฟ้ามงคลนี่ก็เป็นมวยเข่าดุดันเลยนะครับเป็นมวยเปิดเกมครับประเภทเดินจับเดินตีก้าแลกก้าบวกวงในแข็งแกร่งแข็งแรงครับมีลูกเดินมีลูกขยันนะครับช่วงหลังนี่มีหมัดมีศอกมาเสริมด้วยนะครับประเภทมวยเดินเปิดเกมชกสนุกนะครับล่าสุดก็ไปชกในรายการวันมาด้วยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนยอดมงคลปอเพชรไข่แก้วที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับชนะน็อกยก3ยอดมงคลปอเพชรไข่แก้วที่สนามมวยช่องเจ็ดสีล่าสุดครับแพ้น็อกยก2ครับให้กับทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรที่รายการวันลุมพินีเมื่อวันที่24ตุลาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้125 ปอนด์นะครับ มวยคู่นี้ครับก็ฝีมือกับเข่านะวัดกันที่นอกกับในเลยนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายเก๋าเกมครับแน่นอนครับอยู่ที่เสมอสิงห์นะครับประเภทมวยเข่าแข็งแรงเดินเปิดเกมมีลูกขยันครับแน่นอนครับอยู่ที่ฟ้ามงคลนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ผมออกชอบไปที่เสมอสิงห์เพชรเกียรติเพชรครับต้นๆไปก่อนนะครับตั้งรับจับทางนะจังหวะ2ดูดีกว่านะครับหมัดศอกนี่ถือว่าพลิกเกมได้นะครับอาวุธมวยดูหลากหลายกว่านะครับแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังนี่ถือว่าสดมากนะครับชกในบ้านในถิ่นด้วยนะครับชกที่ช่อง7หน้าเสือคนจัดนะครับสูสีเนี่ยถือว่าแพ้ยากมากนะครับชอบเสมอสิงห์เพชรเกียรติเพชรครับวันนี้ครับจะเอาชนะฟ้ามงคลสอโชคมีชัยไปได้นะครับสำหรับผู้ที่2ของรายการนะครับออกชอบไปที่เสมอสิงห์นะครับ คู่ที่3คู่รองครับเป็นจอมโหด JP Power ครับพบกับเพชรแสนสุขโชติบางแสนพิกัด122 ปอนด์นะครับมุมแดงครับจอมโหด JP Power ครับจอมโหดนี่ก็เป็นมวยอาวุธหนักแรงเลยนะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมครับประเภทเตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้าฟันศอกเข่าในปล้ำตีแข็งแกร่งครับก้าแลกก้าบวกแรงปลายแข็งแกร่งเลยนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าสภาพร่างกายดีมากนะครับสำหรับธนาของจอมโหดนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรเป็นมวยคนจัดนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนลุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นที่สนามมวยช่องเจ็ดสีครับชนะคะแนนไกรทองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ที่สนามมวยช่องเจ็ดสีล่าสุดครับชนะคะแนนทีเดชช้างนครศรีที่สนามมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่12ตุลาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้122 ปอนด์นะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรแสนสุขโชติบางแสนครับหรือว่าเจ้าต้นกล้าเสือก้าวมวยไทยครับเพชรแสนสุขหรือว่าต้นกล้านี่ก็เป็นมวยฝีมือนะครับอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวาครับประเภทเตะหนักต่อยแรงหมัดสวนศอกสวนอันตรายครับประเภทเดินได้ฝีมือได้นะครับประเภทหลักเหลี่ยม IQ มวยดีเลยนะครับก็ถือว่าหายไปนานนะครับไปเป็นทหารนะล่าสุดก็ได้กลับมาหายใจไว้แล้วนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย PK แสนชัยนะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้นอกยก3เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่เวทีมวยราชดำเนินครับแพ้คะแนนทีเดชช้างนครศรีที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดครับชนะคะแนนนพชัยปอเพชรไข่แก้วที่เวทีมวยลุมพินีเมื่อวันที่31สิงหาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้124ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็พิกัด122ปอนด์ครับประเภทอาวุธหนักแรงนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกร่างกายดีร่างกายสดครับแน่นอนครับอยู่ที่จอมโหดนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายหลักเหลี่ยมสมองมวยครับแน่นอนครับอยู่ที่เพชรแสนสุขนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ผมก็ยังออกชอบไปที่จอมโหด JP Power ครับทีต่อทีโดนต่อโดนนะครับสภาพร่างกายลูกหนักลูกแข็งแรงหัวจิตหัวใจท้ายๆนะครับดูว่าจอมโหดนะเขาจะดูดีกว่านะครับจังหวะฝีมือความเป็นมวยอาจจะเป็นรองนะครับแต่ว่าได้ลูกหนักได้ลูกสดนะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ท้ายนี่ผมมองว่าดูดีกว่านะครับชอบที่จอมโหด JP Power ครับท้ายๆดูแข็งแกร่งกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะเพชรแสนสุขโชติบางแสนไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับออกชอบไปที่จอมโหด JP Power นะครับ และคู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเป็นการป้องตำแหน่งแชมป์ในรุ่น 135 ปอนด์สนามมวยช่อง 7 ครับซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับพบกับสมิงเดชบางมัดคลองตันพิกัด 135 ปอนด์นะครับมุมแดงครับซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับซูเปอร์เล็กนี่ก็เป็นมวยรุ่นน้องนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องมวยขวาครับประเภทตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงอาวุธหลากหลายครับฝีมือจัดจ้านนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีก็เป็นเจ้าของแชมป์คนปัจจุบันอยู่นะครับเป็นมวยเชิงมวยฝีมือดีนะครับสำหรับเจ้าซูเปอร์เล็กนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนจอมพลันชัยที่สนามมวยช่องเจ็ดสีครับชนะคะแนนไมเคิลซาวาที่สนามมวยช่องเจ็ดสีล่าสุดครับชนะคะแนนคาเรกนักชกต่างชาติครับที่เวทีมวยราชดำเนินในรายการ RWS เมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้143 ปอนด์นะครับล่าสุดนี้ปล่อยเวทชกนะครับสำหรับทางของซูเปอร์เล็กนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นสมิงเดชบังมัดทองตันครับหรือว่าสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมครับสมิงเดชนี่ก็เป็นมวยรุ่นพี่นะครับเป็นมวยฝีมือมวยซ้ายเลยนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกสับศอกสวนอันตรายครับประเภทซ้ายทั้งแถบเลยนะครับก็ย้ายศึกย้ายสายมานะครับก็เป็นมวยรุ่นพี่นะครับเก๋าเกมกระดูกมวยการพันมวยดีเลยนะครับล่าสุดเนี่ยถือว่าโชว์ฟอร์มสวยไปที่นี่นะสำหรับทางของสมิงเดชวันนี้ก็มีโอกาสชิงแชมป์เลยนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับหน้าเสือในเวทีเนี่ยถือว่าดีมากนะครับสำหรับทางของสมิงเดชนะครับ3ฟอร์มหลังครับมีแพ้คะแนนฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตที่เวทีมวยราชดำเนินครับแพ้คะแนนดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยราชดำเนินล่าสุดครับชนะน็อกยก2น้องบิวจิตเมืองนนท์ที่สนามมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่2พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้137 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็สดบทเก๋าเลยนะครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่น 135 ปอนด์ช่อง 7 ของเจ้าซูเปอร์เล็กนะครับซ้ายกับขวานะครับฝีมือเจอฝีมือเลยนะครับสมิงเดชนี่เป็นมวยซ้ายนะครับในขณะที่ซูเปอร์เล็กนี่เป็นมวยขวานะครับถือว่าเป็นคู่มวยที่ถูกคู่ถูกเวลามากนะครับ มวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ผมออกชอบไปที่ซุปเปอร์เล็กกิจเมืองนนท์ครับฝีมือดูจัดจ้านกว่านะครับตั้งรับจับทางนะครับทำให้พลาดโดนหมัดโดนศอกนับน็อกนะครับตั้งรับจับทางวงในมีลูกขวางหน้านะครับที่ต่อที่ดูสภาพร่างกายสดกว่านะครับทำให้ถอยมากจนเกินไปนะครับขยันเตะขยันโต้เยอะๆนะครับท้ายๆดูว่าวันนี้น่าจะเบียดเฉือนเอาชนะได้นะครับชอบที่ซุปเล็กกิจเมืองนนท์ครับวันนี้ครับจะเฉือนเอาชนะรุ่นพี่อย่างสมิงเดชบางมัดของตันไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่ซุปเล็กจิตเมืองนนท์ก่อนนะครับ มาทวนกันอีกครั้งนะครับคู่ที่1ครับชอบไปที่มนพการสิทธิ์เพชรหลูกันครับจังหวะฝีมือทรงมวยทางมวยได้เปรียบนะครับท้ายๆเก๋ากว่าครับวันนี้จะเอาชนะเดชยดิษสอเดชดำรงไปได้นะครับสำหรับปืนหัวรายการออกชอบไปที่มนพการนะครับคู่ที่2ครับชอบเสมอสิงห์เพชรเกียรติเพชรครับตั้งรับจับทางครับอาวุธหลากหลายกว่านะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าครับวันนี้จะเอาชนะรุ่นน้องอย่างฟ้ามงคลสอโชคมีชัยไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ออกชอบไปที่เสมอสิงห์นะครับคู่ที่3คู่รองครับชอบที่จอมโหด JP Power ครับที่ต่อที่ลูกหนักลูกแข็งแรงได้ท้ายหัวจิตหัวใจมั่นคงกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะเพชรแสนสุขโชติบางแสนไปได้นะครับสำหรับคู่รองออกชอบไปที่จอมโหดนะครับและคู่สี่ครับคู่เอกนำรายการครับชอบที่ซุปเปอร์เล็กกิจเมืองนนท์ครับระวังศอกให้ดีๆนะครับดักเตะดักแทงนะครับฝีมือจัดจ้านกว่านะครับในก็มีลูกขวางมีลูกคานะครับวันนี้จะเบียดเฉือนเอาชนะรุ่นพี่อย่างสมิงเดชบางมัดคลองตันไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทย7สีครับประจำวันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคม 2568 จากสนามมวยช่อง7สีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับที่นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ